เบอร์รี่เมื่อวานนี้ออกงานคู่กันนี่
ควงแขนกันนะคะ ก็เหมือนกับตอกย้ำกระแสคู่จิ้นทั้งในจอแล้วก็นอกจอนะคะ นักข่าวก็เลยไปอัปเดตความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังบอกว่าสถานะยังเหมือนเดิม ใช้คำว่าคนสนิท
อืม
นะคะ ก็ยังกำลังศึกษาดูใจกันอยู่ แต่นักข่าวเนี่ยไปแอบได้ยิน แล้วก็แอบสังเกตว่าเขาเรียกแทนกันน่ารักนะเขาเรียกว่าเขากับตัวเอง เขากับตัวเองเขากับตัวเองก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมเป็นพิเศษทำไมใช้คำหวานเรียกกันอย่างนี้เขาก็บอกว่าจริง ๆ สนิทกันแล้วก็เรียกอย่างนี้กันมานานมากแล้วค่ะ ก็ไม่ได้เปิดตัวว่าโอ้เป็นสถานะแฟนหรืออะไรนะคะ แล้วก็มีคนก็บอกว่าเอ๊ะถึงขั้นมั่นหมายมีพันธะสัญญาทางใจกันแล้วด้วยใช่ไหมน้องทั้งสองก็บอกว่ายังไม่ขนาดนั้น ไปฟังเขาสัมภาษณ์กันดีกว่า
โอ้โหจะถามกันถึงไหนกันทีเดียวฟังดูหน่อยสิ
<laughs> ค่ะ
ครับผมไม่ได้ปิดอะไรครับผม ก็ไม่ได้ปิดอะไรก็ตอบว่าเราก็เราเราก็เราก็สนิทกันอยู่แล้ว
คือกำลังศึกษากันอยู่คบกัน
ไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิดถูกไหม
อืมไม่ได้ปิดก็ไม่ได้เปิด
อยู่ จริงๆแล้วเราเรียกกันแบบนี้มานานแล้วค่ะเนาะ ไม่ค่ะแล้วตอนนี้อยากรู้ว่ากำลังศึกษากันอยู่หรือเปล่า เอ้ยแต่เปลี่ยนแล้ว ศึกษาไหม
เคยตอบไปว่าดูดูกันไปเรื่อยๆครับผม อืม
ก็คือตอนนี้ดูดูกับน้องเขาอยู่
ครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่รีบไม่ร้อน
ก็คือคนที่สนิท หวานใจได้หรือยังคะ
เหมือน ยังครับก็เป็นเนี่ยแหละ คนสนิทก็อย่างที่บอกอ่ะมันมันต้องรอจังหวะมันต้องรออะไรหลายๆอย่างให้มันให้มัน
ไม่หรอก เราก็ยังต้องทำงานด้วยกันอยู่เนาะแล้วก็ไม่รีบไม่รีบ
อืม
เหมือนแอบมั่นเลยคะว่าทางใจกันไปแล้วแบบว่า
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ อืม
อ้าวนั่นแหละ
น่ารัก
มาดูกันต่อครับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของตลาดนัดดาราครับ <laughs> ห่างหายไปพอสมควร วันนี้กับวันพรุ่งนี้สองวัน
สองวันนะคะ ตั้งแต่ สิบโมงจนถึงบ่ายสามนะคะ ถ้ามีการฝนตกก็จะเก็บเข้าซุ้ม แต่พอฝนหยุดปั๊บจะออกมาใหม่แน่นอนไม่ต้องห่วง
คือจะออกมา นี่ <laughs> มีเสื้อนี่มี